หลวงพ่อเกษมนะครับ เนื้อนวะปี18นะครับ เป็นพระที่จัดสร้างที่จังหวัดชัยนาทนะครับ ออกโดยวัดศรีวิชัยวัฒนารามนะครับ อันนี้เป็นซีลเดิมนะ อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ ไม่ใช่เนื้อเงินนะ แต่จะเป็น นวะโซนแก่เงินนะครับ เคย มาขายในไลฟ์ในช่องเนี่ย 3-4 เที่ยวแล้วนะครับ แต่ว่าเที่ยวนี้จะเป็นออกแก่เงินที่ว่าเจ้าของเขาคัด สวยๆเก็บไว้นะครับ เนี่ยดูทุกองค์นี่คือสีเหมือนเงินเลยนะครับ เห็นทีแรกผมคิดว่าเป็นเงินนะครับ เอาดูไม่ใช่นะครับ เป็นเนื้อนวะนะ นี่นะครับหลวงพ่อเกษมปี18นะครับ ปีลึก นะ แล้วก็ใน ปี18เนี่ยที่ออกที่ชัยนาท วัดศรีวิชัยเนี่ยก็จะมีสุขเกษมนะครับ ที่เป็น เหรียญหลวงปู่สุขนะปลุกเสกโดยหลวงพ่อเกษมนั่นก็เป็นรุ่นเป็นพิธีเดียวกันนะครับ ปี18แต่เหรียญสุขเกษมเนี่ยตอนนี้นะทองแดงก็ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับ นวะก็ประมาณ เกือบ 20,000 นะครับ เกือบ 20,000 แต่เนี้ยออกเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะนะ ราคายังหลักร้อยนะครับ ยังไม่แพง ตรงนี้เป็นนวะแก่เงินนะครับสวยๆเลย พระสวย อยู่ในซีลนะครับ พิมพ์คมชัด นี่ดูความสวยนะของ ช่างสมัยโบราณนะครับ แกะบล็อกนี่ต้องแข่งกันนะฮะแข่งกันสวยนะฮะแข่งกันเป็นงาน คือไม่ถ้าเป็นช่างใครทำนี่คือต้องออกแบบไม่ให้น้อยหน้ากันนะครับ ต้องสวยจริงนะครับ ถึงจะ ผ่านนะครับ เดี๋ยวนี้จะเป็น งานแกะโดยคอมพิวเตอร์แล้วซะส่วนมากนะครับ แล้วก็มาแต่งบล็อกโดยช่างอีกทีหนึ่ง แต่เมื่อก่อนนี่คืองานฝีมือล้วนๆนะครับ คอมพิวเตอร์ยังไม่เข้านะ
ยายบ่นเลย คุณมาแค่ อยู่ไปขายก่อน
ถ้าแกะ อ๋อนี่ครับโลหะผสมนะนวะนะจะบางองค์ก็จะ มีร่องรอยของเหมือน แก่ตะกั่วตรงบางจุดนะครับ คือสมัยก่อนจะรีดโลหะเนี่ยไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับ บางองค์ก็จะออกเป็น ฝ้าๆแดงๆนะ นี่ทองแดงนี่ทองแดงนี่เสน่ห์ของ เนื้อพระสมัยก่อนจริงๆเลยนะครับ รีดออกมา แก่ทองแดงเป็นบางจุดบางองค์บางตำแหน่งนะถ้าแก่เงินเยอะก็จะขาวนะ นี่ดูตรงนี้นี่ครับ ออกเหลืองเนี่ยนี่ คลาสสิกแน่นอนนะครับพระเนื้อนวะสมัยก่อน นะองค์นี้แก่เงิน5องค์เนี่ยเอาองค์ละ800นะครับองค์ละ800เจ้าของก็ ห่วงหน้าดูนะแบ่งกว่าจะแบ่งมาได้เพราะเคยซื้อเขามาก่อนแล้วนะครับรอบที่แล้วก็ซื้อ รอบนี้ก็ซื้อนะจะไม่ยอมให้นะครับต้องบอกว่าเคยซื้อเขามาแล้วรอบ บอกว่านี่คัดสวยจริงๆเก็บไว้จริงๆนะ ก็เลยบอกว่าเขาขออีกหน่อยหนึ่งก็เลยจบไปนะฮะก็เอามาแบ่ง จาก700เนี่ยขอสัก800นะครับขอสัก800นะ บวกบางๆขึ้นมา100นะครับใครสนใจก็ทักไลน์มานะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมเนื้อนวะปี18นะครับ Line ID ACALLVETE นะครับ Facebook นวัดซับพ่วงนะครับขอบคุณครับเบอร์โทร 0967276947 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ